คลิปนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเหรียญหันข้างของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมว่ามีด้วยกันทั้งหมดกี่แบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบคร่าวๆที่นำมาให้ชมกันลองสังเกตกันดูว่าแต่ละเหรียญเนี่ยหน้าตาของเขาเนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะซึ่งทั้ง4เหรียญเนี่ยก็จะออกในวาระที่แตกต่างกันออกไปเรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกกันก่อนเหรียญนี้นะครับชื่อรุ่นว่าหันข้างทองพันช่างปี 2513 มีด้วยกันทั้งหมด 2-3 บล็อกถ้าจำไม่ผิดก็มีบล็อกสายฝนบล็อกวงเดือนแล้วก็บล็อกทองคำวงเดือนก็คือจะมีวงเดือนวงรอบตรงนี้เป็นบล็อกนิยมเห็นไหมด้านข้างเขาจะเป็นวงเดือนแบบนี้ครับเป็นรอยกลึงตรงพื้นเหรียญเพื่อทำการแกะบล็อกนั่นเองอันนี้เขาเรียกว่าวงเดือนเป็นบล็อกนิยมนะซึ่งเหรียญเนี่ยจะถือว่าเป็นต้นแบบเลยของเหรียญหันข้างอีกหลายๆรุ่นที่ออกหลังจากนี้อันนี้ถือว่าเป็นยุคแรกของเหรียญหันข้างหลวงพ่อเงินที่มีราคาการเล่นหาแพงที่สุดในบรรดาหันข้างคือเหรียญนี้นะหันข้างปี13นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเงินแล้วก็มีระบุวันที่นะครับ20 มีนาคม 2513 ประมาณนี้ตัวตัดเป็นตัดฉีกฉีกขาดบ้างไม่ฉีกขาดบ้างแต่ส่วนมากเนี่ยจะฉีกขาดนะครับเนี่ยโอเคเนาะนี่คือเหรียญหันข้างปี13ต่อมาก็จะมีการจัดสร้างเป็นพิมพ์รูปไข่ซึ่งรูปไข่เนี่ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้หน้าตาจะเหมือนกับหันข้างทองพันช่างออกในปีเดียวกันแต่เขาใช้คนละบล็อกกันสังเกตว่าขนาดองค์พระเนี่ยไข่ยาวเนี่ยจะมีขนาดที่ยื่นออกมาแบบนี้เขาจึงเรียกว่าบล็อกไข่ยาวนั่นเองซึ่งราคาการเล่นหานั้นก็จะหย่อนจากบล็อกวงเดือนของปี13มานิดนึงแต่ถ้ามีผิวติดลุ้มแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเช่าแพงกว่านะครับก็อยู่ที่สภาพด้วยแต่ถ้าสภาพเท่ากันเนี่ยวงเดือนก็แพงกว่าด้านหลังก็จะคล้ายๆกับปี13เหมือนกันเปียบเลยโต๊ะตัดตัวใหญ่รุ่นนี้จะเป็นตัดหยาบแบบนี้นะครับนะมีฉีกขาดบ้างบางจุดอันนี้คือเหรียญไข่ยาวเหรียญต่อมาอันนี้จะเป็นเหรียญที่ออกในช่วงราวปี 2516 จัดสร้างโดยพุทธสมาคมโดยเหรียญเนี่ยเขาจะออกวาระเดียวกันกับเหรียญพุทธสมาคมของหลวงพ่อเต๋คงทองด้วยซึ่งเหรียญเนี่ยหน้าตาจะเริ่มแตกต่างแล้วจะเริ่มมีความแตกต่างจากปี13แล้วก็เหรียญไข่ยาวโดยสิ้นเชิงหน้าตาจะออกไปคนละแบบกันคนละแบบกันเลยและด้านหลังเนี่ยจะเปลี่ยนจากยันที่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเป็นพุทธสมาคมตามนี้นะยังเป็นเหรียญที่ทันหลวงพ่ออยู่ปี16ก็มีราคาการเล่นหาใกล้เคียงกับเหรียญไข่ยาวอาจจะถูกกว่าเล็กน้อยเหรียญต่อมาเป็นเหรียญที่ออกต่างวัดของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเป็นหนึ่งในเหรียญที่ทันหลวงพ่อแต่ราคาการเล่นหาก็ถือว่าจะกระเถิบลงมานะครับเหลืออยู่ประมาณเลทหลักร้อยไม่เกินหลักพันประมาณนี้ซึ่งตัวเหรียญก็จะเป็นพิมพ์หันข้างเหมือนกันอันนี้จะเป็นเหรียญคล้ายๆกับดอนยายหอมเลยนะก็คือมีด้านหลังแบบนี้คล้ายๆกันแต่ก็จะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่าเขาจะมีระบุชัดเจนสร้างพระอุโบสถวัดศรีสำราญราชบำรุงตัวตัดอะไรพวกนี้ความเก่าอะไรพวกนี้ถือว่าได้เลยธรรมชาติใบหน้ามีร่องรอยการแกะบล็อกชัดเจนซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยก็ยังมีอีก2เหรียญด้วยกันที่ไม่ได้นำมารีวิวนะเพราะว่าหาเหรียญไม่ได้ก็คือจะมีเหรียญที่ออกวัดประโทนเจดีที่ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปสั้นแล้วก็มีอีกหนึ่งเหรียญที่ออกในปี20เป็นเหรียญออกต่างวัดหันข้างซึ่งให้รวมๆแล้วเนี่ยหลวงพ่อเงินที่เป็นพิมพ์หันข้างนะครับก็มีด้วยกันประมาณ 7-8 รุ่นด้วยกัน นะครับสำหรับใครที่จะเก็บแบบว่านิยมเลยเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยผมแนะนำนะให้เก็บ2รุ่นนี้เรียกว่าอะไรเป็นรายการยอดนิยมของก็คือจะเป็นเหรียญที่ออกตรงวัดดอนยายหอมนะก็สามารถเช่าหาบูชาได้ส่วนเหรียญที่เหลือที่เป็นออกต่างวัดก็สามารถเช่าหาได้เหมือนกันแต่ราคาการเล่นหาก็จะลดหลั่นกันลงมาเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอาจจะมีงบที่จำกัดก็สามารถห้อยบูชาใช้พุทธคุณได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่ท่านหลวงพ่อเสกยังไงก็ดีไม่แพ้กันอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าพามาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางในการเก็บเหรียญหันข้าง ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับเราก็มีช่วงไลฟ์สดนะครับตั้งแต่3โมงนะครับจนถึง5โมงเย็นนะครับแล้วก็จะมีอีกช่วงหนึ่งนะครับนะตั้งแต่1ทุ่มจนไปถึง4ทุ่มนะครับนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเราเจอกันครับ